ที่นี่ WINACHI ECU New Holland สาขาลำปางนะครับ
Oh, sweet memory
วันนี้นะครับผมเรามา test รถกล่องจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
of our love, like a gentle whisper from above.
ก็เอามา test กับ รถ New Holland รุ่น 8240 นะครับผมเกียร์ 16x16 ครับ
In every heartbeat, in every
กล่องนี้นะครับผมเราซ่อมเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วเราเอามาใส่กับรถคันนี้นะครับ
I treasure the moments as time goes by.
รถคันนี้เนี่ยพอใส่เสร็จปุ๊บก็ออกตัวนิ่มนวลนะครับผมใช้ได้ดีเลยครับ ก็เอามาพอซ่อมเสร็จเนี่ยเราก็จะมีการ test แบบนี้นะครับ เราก็จะมีสถานที่ในการ test ครับ ลูกค้าท่านใดกล่อง ECU เสีย
When the stars fade into dawn,
ต้องการซ่อมกล่อง ECU หรือต้องการซื้อกล่อง
I'll hold on tight though the nights are
ECU ใหม่นะครับ ก็ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์
You're the melody that plays in my heart,
0898193636 เลยครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ
a timeless song that will never part.
สวัสดีครับ
So here's to the dreams that we once shared, the laughter.